อายุจะเก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ เก็บดิ อ้าว้ายทำหล่น เก็บขึ้นมา หยิบขึ้นมา
ร่วงไหนล่ะ
หยิบขึ้นมา
โอ้หยิบเอาเออหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา
ไหน
เนี่ยนี่หลุดแล้วเนี่ย
อ่ะหยิบขึ้นมาใช่ค่ะ
อุ้ย
หนูไม่เก็บเร็ว น้องแบมก็มาเก็บเร็วเนี่ย มาเก็บฝั่งนี้
โอ้สีดำหมด
ใช่ค่ะ สีดำหมด energy เยอะมาก เอาหยาดน้องเก็บ
โอ้ยเจ็บ
เก็บ
ว้า
โอ้ยมันเก็บสีเขียวอายุ
อายุ บอสนะลูก
ต้องเก็บสีดำ
อายุสีนี้กินไม่ได้ลูก ต้องเก็บสีดำลูก
โชว์โชว์นี่ อายุโชว์
โชว์
โอ้
โชว์
ดูสีดำหมด
<laughs>
สีดำหมดเลย
สีดำหมดเลยค่ะ
มันมีหนามนะลูก
ฮะ หนูจะเข้าไปตรงนั้นน่ะ
อ่ะน่ะ
หนูอยากเข้าไปตรงนั้นน่ะ
เข้าไปเลยค่ะ
อ้ำ อ้ำ น้องแบมเข้าไปตรงนั้นเหรอ เข้าไปที ไม่
น่ะข้างในมันอยู่ตรงสีดำๆอยู่ตรงนั้น
ใช่สอดนิ้วเข้าไปใช่ อยู่ข้างในมี
อันมันสุกแห้งค่ะ
ใช่ มันมีอยู่
เก็บดำปิดเลย
พี่ว่าจะเก็บอยู่ นี่ เสิร์ฟไปแล้วหนึ่งโชว์ค่ะ โชว์ โชว์ค่ะ
อะไร
ในมือหนูน่ะ โชว์ค่ะ มีกี่อัน โอ้โหลูกใหญ่ไหมคะ
ลูกใหญ่สองอันเลย
โชว์เลยค่ะ สองอันเลยค่ะ นี่แบล็คเบอร์รี่ใหญ่มาก